วัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อลังครับ
พี่มาจากขายไหนครับ
ขายโซ่ซากุน่าครับ
ง่วงตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
โน้ตยอดก้อนปิจิตใจครับ
โน้ตโน้ต งามยอดขวัญพิชิตชัยใช่ไหมครับ
ครับ
หรือสตหรือฮิตเลอร์นะครับ ข้ออายุกี่ปีครับพี่
แปดปีครับ
พี่พอจะทราบไหมว่า เข้าไปทายาทของตัวไหน
ไม่สามารถครับ
เข้าชนมากี่ครั้งแล้วพี่
แต่ไม่มันกลางครับ
แพ้ไม่ล่าสุด แพ้ แพ้ที่ไหนมาครับ
แต่ที่สายข้าวครับ
ตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีพี่
ก็สองสามนาทีได้ครับ
ต้อง วิชาชนเป็นแบบไหนครับ
ก็จนได้ถูกตาครับ
ชนได้ศึกษาพี่ชายเข้าเดิมหรือเข้าต้อครับ
ข้อโตครับ
ตอนนี้พี่ชื่อว่างัวพี่สมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็พรมเลยครับ
ให้พี่ฟ้าได้ถึง เอฟ ซี เนี่ย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยตามกันด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับข้อให้ผีโชคดีมีชัยนะครับข้างหน้าผมจะไปเยี่ยมขอให้ใน ฝากสมาชิกติดกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม